อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ เช้าวันนี้ วันที่ 3 มกราคม 2569 แล้วเนาะ ผ่านมา 2 วันกว่าแล้ว ปีใหม่ ก็ขออำนวยชัยให้กับทุกคนทุกท่าน จงมีความสุข มีความเจริญ มีอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติทั่วกันทุกคนทุกท่าน วันนี้หลวงปู่ก็กลับมายังวัดโป่งชัยแล้วเนาะ บิณฑบาตตามปกติ วันนี้มีหมอกลงเต็มท้องทุ่ง เต็มท้องทุ่งเลย หมอกลงหนาแน่นมากเลยนะ ก็เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ เนาะ และเดี๋ยวค่อยเข้าวัดแล้วก็ชมน้องเหมียวต่อไปครับ หมอกลงหนาแน่นมาก <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลย เห็นแต่หมอกขาวไปหมดเนาะ พระเดินบิณฑบาตโยมก็มองไม่เห็น <laughs> ก็ไม่มีใครเห็นพระบิณฑบาตก็เลยไม่ได้ใส่บาตรเท่าไหร่ ก็มีบ้าง แต่ไม่เงียบเนาะ จะเงียบปกติ เข้าสู่โหมดปกติแล้ว <laughs> เทศกาลผ่านไปนะ ญาติธรรมที่มาจากต่างจังหวัดก็กลับไปทำงานในวันทำงานต่อไป ก็ขออำนวยชัยให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขสมปรารถนา สาธุ เข้ามาในวัดก็ร่มรื่นร่มเย็น ธรรมชาติป่าไม้ เหมียวเหมียวมารับหลวงปู่แล้ว โอ้ย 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 แพนด้าหนวด แพนด้าหนวดวิ่งมารับ ไก่ขันอกเอกอกเอกแล้ว มาลั่นฆ้องระฆัง เอาฤกษ์เอาชัยวันปีใหม่ก่อนเนาะ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขสมปรารถนา สาธุ เดี๋ยวเข้าไปดูน้องเหมียวในบ้านกันเนาะ เหมียว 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 อ้าว เหมียว เหมียว ใครเอ่ย นี่ใครเอ่ย บุญสม บุญสม มีสุข หนึ่งเดียว จามจุรี สี่สีลูกสี่ ส้มขาวเล็ก ส้มขาวเล็กเนาะ ทางนี้มีใครอีก ทางนี้มีใครอีก ดูดิ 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 มีใครอีก เร็ว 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 น้องอะไร บุญชัย บุญชัยต้องอยู่ข้างในนะลูกนะ อยู่ข้างนอกกวนเขา เมื่อวานเข้าหลวงปู่ กัดน้อง กัดน้องนั้นเจ็บเลยนะ น้องเท้าเล็ก เท้าเล็ก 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 อันนี้น้องอะไร ปุยฝ้าย ปุยฝ้ายอยู่ในนี้ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวหลวงปู่ไปเล่นด้วยนะลูกเด้อ น้องอะไร น้ำเพชร น้ำเพชรอยู่นี่ก่อนนะลูกนะ เดี๋ยวปู่ไปเล่นด้วยนะลูกนะ น้ำเพชรก็คุ้นเคยกันละ เดี๋ยวค่อยเรามาเล่นด้วยกัน เดี๋ยวปู่ทำตรงนี้นี้ก่อนนะลูกเด้อ นี่น้องอะไร จามจุรี จามจุรี มาดูทางนี้อีก เจ๊นวรัตน์เนี่ย กวนเขาจังเลยนะ ขนาดหลวงปู่อยู่นี่ยังกวน ตอนวันที่หลวงปู่มาอยู่ไม่รู้กัดใครบ้างไม่รู้นะ ไล่กันทั้งคืนทั้งคืน นวรัตน์นักเลงใหญ่เลย ดูเนี่ย เปื้อนหมดเลยเนี่ย โดนไล่ไปมุดมาอะไรมา ใคร ส้มอ่อน ส้มอ่อนกับทองอ่อน นี่ส้มอ่อน นี่ทองอ่อน หลังเปียกอะไรมัน เปียกน้ำค้างเลย นี่น้องสีสีแว่นดำ สีแว่นดำ อยู่ตรงนี้ไม่มีใครมากวนเนาะ ถ้าอยู่ข้างนอกข้างล่างเขากวนเนาะ เลยอยู่ตรงนี้คนเดียว เขาหามุมที่เขาปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวเดินไปดูทางนี้ เต่าทองกันนี่ เต่าทอง เต่าทองน้องมีบุญอยู่ในใต้กระเบื้องนี่นะ เขาอยู่ในนั้น มีหากินแล้วไม่ต้องกลัวนะ อยู่นั้นปลอดภัยดีครับ เอามาทางนี้ ทางนี้น้องอะไรนะ เล็กๆ น้องอะไรเล็กๆ ดวงฤดี ดวงฤดีเล่นอยู่ตรงนี้ ดวงฤดี ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้ว มีที่โตสุดก็คือน้องอะไร น้องมีสุข มีสุขเป็นผู้ชายโตเร็ว อันนี้น้องดำเล็กหางกวักกับจินตลา นวรัตน์อยู่นั่น และนี้ใคร ไปกินข้าวกันเนี่ย หนึ่งอนงกับ เพชรดำน้อย หนึ่งอนงกับเพชรดำน้อยเนาะ ใครอยู่ตรงนี้อีกสองเหมียว ใครนี้ <laughs> น้อง ทองเล็กกับทรัพย์ทวี ทองเล็กกับทรัพย์ทวีเนาะ อันนี้ใครอีก นี่ส้มขาวใหญ่ เมื่อกี้ส้มขาวเล็กอยู่นู่น นี่น้องนี่หนึ่ง มีสุขโตแล้วเป็นหนุ่ม ช่อผกาอยู่นี่ยังผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ ช่อผกา ช่อผกา เดี๋ยวไปดูน้องนี่ก่อน <laughs> วันนี้วันที่ 3 แล้วเนาะ ที่ 5 จะพาน้องเหมียวไปทำหมันได้สองเหมียว ไปได้สองเหมียว ดีต้องทำสี่ห้าเหมียวนะ แต่นี้อีกสองเหมียวนี่ก็ไม่ได้ทำเนี่ย ขาวเทากับดำสนิท สองแม่นี่ไม่ได้ทำ ถ้าไม่ได้ทำก็ขังไว้นี่ก็ขังไว้เขาก็ทรมานเนาะ ไม่ได้ออกไปวิ่งเล่น ก็อยากจะทำให้เขาพร้อมๆ หมดทุกอย่าง กับน้อง น้องอะไรที่ลูกเขาป่วย ลูกเขาป่วยก็ต้องทำเหมือนกัน แม่น้องดำหนวด ดำหนวดเมื่อเช้าหลวงปู่เห็นเขา เดี๋ยวค่อยดูนะ ให้ดูเหมียวที่เรียกที่น่ารักน่ารักไปก่อน <laughs> เขาป่วย ลูกเขาก็ป่วย ลูกเขาก็มีอันเป็นไปอีกแล้วนะ เดี๋ยวไปดูเนาะ ดูน้องที่ดีๆ ก่อน น้องอะไรลูก สามสีนวลกับน้องชวนฝัน สามสีนวลน้องชวนฝัน สามสีนวลก็เดี๋ยวต้องอยู่นั้นก่อนลูกเนอะ วันที่ 5 เนี่ยทำหมันลูกนะ สามสีนวลกับน้องชวนฝันเนาะ เดี๋ยวปู่ขอ นำภาพบรรยากาศยามเช้าๆ ให้กับน้องๆ เหมียวได้โชว์หน้าโชว์ตากันประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวอีกครอบครัวหนึ่งเดี๋ยวค่อยไปดูนะ เขาป่วยอยู่ยังไม่ได้ เมื่อเช้าหลวงปู่ ตื่นมาตี 4 กว่า ก็เข้าไปดูเขาแล้ว แต่ปรากฏว่าลูกของแม่ดำหนวดทั้งสาม ตอนนี้เหลือหนึ่งเดียวแล้ว อีกไปอีกสองแล้วนะ นอนแข็งไปสองเหมียว เดี๋ยวค่อยดูในคลิปต่อไปเนาะ คลิปต่อคลิปนี้ขอนำภาพบรรยากาศอันน่ารักน่ารักของน้องๆ เหมียวทั้งหลายให้นะครับ ท่านได้รับชมไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพลปัจจัยหนุนนำค้ำชูให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกกันทุกคนทุกท่านเทอญ น้องๆ เหมียวก็เจ็บป่วยกันเยอะนะ ช่วงนี้ก็อยากจะทำหมันให้เขาก่อน การเจ็บป่วยนั้นก็รักษา เป็นโรค น่าจะเป็นโรคหวัด มีอาการเจ็บป่วย มีการไอ ไอแล้วก็นอนนิ่งแข็งไปเลย แข็งหายไป หมดลมหายใจไปแล้วเนาะ เดี๋ยวค่อยรับชมในคลิปต่อไปเนาะ ขอยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เหมียวเหมียว รอหลวงปู่เดี๋ยวนะลูกเด้อ หลวงปู่จัดอาหารให้กินลูกนะ รีบแวะ ไม่ได้แวะหรอก ต้องซื้อประจำอยู่แล้ว ตอนหลวงปู่อยู่วัด น้องนี่ก็โดนกัดเมื่อคืนนี้ โดนเจ๊นวรัตน์กัด กวน ซื้ออาหารเปียกมาต้องรอต้มสุกก่อนนะลูกเนอะ อันนี้กินอาหารเม็ดรอไปก่อนนะ เนื่องจากอาหารเปียกในบ้านเราที่มีอยู่หมดเมื่อวานมื้อสุดท้าย อาหารเปียกหมดแล้ว มื้อสุดท้ายไม่มีแล้วเนาะ เมื่อวานให้ไปแล้ว อาหารเม็ดก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่บอเบียไม่มีแล้ว ทีนี้อาหารเม็ด อาหารเม็ดเด็กโต เมียรอเดี๋ยวเด้อ ปู่นึ่งไก่ให้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาคลุกข้าวให้กินแล้วนะ ข้าวก็เพิ่งหุงตอนออกไปบิณฑบาต ซื้อไก่มาแล้วล่ะ เดี๋ยวนึ่งก่อนลูกนะ ครับ ก็ให้น้องเหมียวรอก่อน น้องๆ ก็กินอาหารเม็ด เอา วันนี้ใครทำหกหมดเลยเนี่ย กวนกันกัดกันหกกระจายเลย น้องส้ม ไม่ใช่น้อง <laughs> น้องปุยฝ้าย ดำเล็ก เทาเล็ก รอเดี๋ยวนะลูกเด้อ อันนี้ก็รอเดี๋ยวนะลูก เอาไม่ต้องออกมา <laughs> เอากินอาหารเม็ดรอลูก อาหารเม็ดรอมานะ กินอาหารเม็ดรอลูกนะ อุ้ย อุ้ย อาหารเปียกไม่มีลูก อาหารเปียกไม่มีนะ น้องน้ำเพชร น้องน้ำเพชรคนเก่ง เพชรคนเก่งกินอาหารเม็ดเหรอ กินก่อน กินก่อน ห้ามออกมานะ อยู่นั่นก่อนลูก ปิดตู้ไว้ ปิดตู้ไว้ก่อนเนาะ บุญสม ไม่ใช่อะไรนะ บุญชัย บุญชัยออกมาก็กัดกับบุญสม กัดกับบุญสม ออกมาไม่ได้เลย กัดกัน เจ้าน้อยก็กัดกัน รอก่อนเด้อ อาหาร เดี๋ยวหลวงปู่จัดอาหารให้นะ ก็เดี๋ยวรอกันใหม่ รอกันเนาะ พบกันใหม่คลิปต่อไป โชคดีมีสุข สาธุเจ้า กุ๊กไก่ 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 กินอาหารนะลูกเด้อ กินอาหารนะ